วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชแซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง พร้อมด้วยนายสุพจน์มณีรัตนโชติ รองผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง ไปร่วมงานแข่งขันกีฬาฟุตบอลและเปตอง นัดกระชับมิตร ของผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอแว้ง และผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอตากใบ ณ สนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอแว้ง ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก่อนการแข่งขัน ผอ.สพป.นราธิวาสเขตสอง ได้ให้โอวาท รวมทั้งพบปะพูดคุย ก่อนที่นักกีฬาทุกคนจะทำการลงแข่งขัน ทั้งนี้ การแข่งขันกีฬาฟุตบอลดังกล่าว ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองอำเภอคือ อำเภอแว้ง และอำเภอตากใบ โดยได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง สำหรับครั้งแรกนั้น ได้ทำการแข่งขันนัดกระชับมิตรไปแล้ว ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านสาระใหม่ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สำหรับผลการแข่งขันในครั้งนี้ ผลปรากฏว่า ทีมผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอแว้ง สามารถเอาชนะทีมผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอตากใบไปได้ สี่ประตูต่อสอง สร้างความสุขสนานทั้งนักกีฬาและกองเชียร์กันเป็นอย่างมาก
สาม
เดี๋ยวยิงยิงลงโทษกันนุก